สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ EP ที่ 3 นะคะของรู้จักเข้าใจใช้ถูกต้อง homophones คำพ้องเสียงค่ะ วันนี้นะคะใน EP ที่ 3 เราก็จะพูดถึงอีก 4 ชุดคำศัพท์ด้วยกันนะคะที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันแล้วเห็นอยู่บ่อยๆ แล้วจริงๆเราใช้อยู่บ่อยมากๆเลยนะคะกับตัวอย่างที่ Kru Kanokwan เลือกและก็เตรียมมาให้กับทุกคนนะคะเป็น well selected ค่ะ เลือกมาอย่างดีไว้ให้กับทุกคนเลยค่ะ ใน EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 นะคะเราพูดกันถึง 4 ชุดคำศัพท์ที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและมีความหมายต่างกัน วันนี้ต้อนรับทุกคนกับสิ่งที่อยู่บนหน้าจอกับ 4 ชุดคำศัพท์ที่ออกเสียงดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 ค่ะ stair stair กลุ่มที่ 2 suite suite กลุ่มที่ 3 weather weather และกลุ่มที่ 4 ค่ะ write right ทั้งหมดนะคะสังเกตนะคะว่าเขียนต่างกันสะกดต่างกันค่ะ แล้วก็มีความหมายที่ต่างกันด้วยค่ะ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือออกเสียงเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปฟังนี่แหละ ต้องฟังให้ดีเลยค่ะ ว่าอยู่ในบริบทไหนหรือเวลาอ่านเวลาเขียนก็ต้องเลือกให้ดีด้วยค่ะสำหรับกลุ่มแรกค่ะ stair S T A I R stair บันไดค่ะ และตัวที่ 2 S T A R E stare ตัวนี้แปลว่าจ้องมองค่ะ มีแบบฝึกหัดให้กับทุกคนได้ฝึกกันทางด้านขวามือเหมือนเดิมค่ะ ข้อ A และข้อ B ดูอย่างเร็วตอบในใจค่ะ วันนี้ในตัวแบบฝึกหัดไม่ได้เตรียมตัวที่เป็นรูปภาพมาให้กับทุกคนนะคะ แต่ในตัวเฉลยมีรูปภาพไว้ให้กับทุกคนได้ดูไปพร้อมกับ ตัวอย่างแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ลองดูนะคะข้อ A และข้อ B ค่ะ เฉลยแล้วค่ะ Don't stare at people like that, it's rude. เวลาเราเห็นอะไร แล้วเราจะไปจ้องเขาก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร มันไม่สุภาพค่ะ It's rude. และข้อ B ค่ะ The stair creaked and the noise woke up his child. เขาบอกว่าเวลาเหมือนเวลาที่เราเดินขึ้นบันไดค่ะ เราจะได้ยินเสียงเอียดอาดเอียดอาดแบบนี้ค่ะ ก็เป็นแบบว่าเสียงของการเดินขึ้นบันไดเนี่ยค่ะ ซึ่ง the noise woke up his child เขาก็มีลูกอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการที่เขาเดินขึ้นบันไดเนี่ยค่ะ เขาต้องแบบว่าเดินแบบย่องย่องเลยนะคะ เพราะถ้าเดินปกติเนี่ยเสียงอาจจะดังปลุกให้ลูกตื่นได้ ข้อที่ 2 ค่ะ suite ตัวแรก suite มีความหมายว่าห้องชุดค่ะ จะเจอในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับที่พักค่ะ และตัวที่ 2 sweet พูดถึงรสชาติ มันเป็นความหวานค่ะ บอกว่ามีรสชาติที่มันหวานนะ sweet sweet ค่ะ กับแบบฝึกหัดข้อ A และข้อ B พร้อมแล้วลองตอบดูค่ะ The singer was interviewed in his hotel. มีคำอะไรนะที่สามารถที่เราจะเดาได้นะ I prefer salty snacks to ones มีคำว่า salt เฉลยแล้วค่ะ ข้อ A พร้อมกับรูปภาพไปให้กับทุกคนได้ดูไปพร้อมกันด้วยนะคะ The singer was interviewed in his hotel suite อ่ะ in his hotel suite ตัวนี้นะคะ in his hotel suite เขาบอกว่า singer เนี่ยเขาก็ interview in his hotel suite อยู่ในห้องพักของตัวเอง I prefer salty snacks to sweet ones ฉันชอบ snacks ที่มันแบบว่าออกรส salty ก็คือเป็นแบบรสชาติที่มีรสชาติเค็มนิดหน่อยนะมากกว่าตัวที่เป็นแบบที่มีรสชาติหวานค่ะ I prefer salty snacks to sweet ones ตัวที่ 3 ค่ะ กลุ่มที่ 3 weather ตัวแรก weather weather สภาพอากาศค่ะ และตัวที่ 2 whether whether ตัวนี้แปลว่าหรือไม่ค่ะ ลองดูจากบริบทนะ แล้วก็เติมคำลงในช่องว่างข้อ A และข้อ B ค่ะ The in the mountains can change very quickly, so take appropriate clothing. เอาเสื้อผ้าที่แบบว่ามันเหมาะไปนะคะกับอะไรนะ You have wonderful views. You travel by sea or by air. เฉลยค่ะ ข้อ A the weather in the mountains can change very quickly, so take appropriate clothing. เอาเสื้อผ้าไปแบบว่าให้เหมาะด้วยนะ เพราะว่าอากาศบนภูเขาอะมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเร็วนะ ต้องเตรียมเสื้อผ้าไปให้ถูกต้องด้วยก็คือเตรียมไปแบบว่าให้เหมาะสมนะคะ กับข้อ B ค่ะ โอ้มีรูปภาพให้ด้วยนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพที่อยู่ในสถานการณ์แบบบนเรือนะคะ แล้วก็ทางขวามือเนี่ยก็อยู่บนเครื่องบินค่ะ You have wonderful views whether you travel by sea or by air เขาบอกว่าคุณเนี่ยจะแบบว่าได้พบกับบรรยากาศที่ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางเครื่องบินหรือทางเรือก็แล้วแต่ค่ะ และสุดท้ายเรามาปิดจบสุดท้ายกันวันนี้ด้วยคำว่า right ซึ่งตัวนี้ค่ะ right ความหมายวันนี้ที่เตรียมมาให้เป็นหนึ่งความหมายนะคะในหลายความหมายของคำว่า right นะคะ ซึ่งแปลว่าทางขวานะคะวันนี้ และ write ค่ะ write ตัวนี้ซึ่งแปลว่าเขียนนั่นเองนะคะทุกคนเจอทุกวันค่ะคำนี้และ W เป็น silent ค่ะ ไม่ออกเสียงนะคะ ข้อ A take a turn at the intersection และข้อ B โอ้เฉลยแล้วค่ะ ข้อ 1 ค่ะ เลี้ยวขวาให้พูดว่า take a right turn ค่ะ ก็คือ turn right at the intersection นั่นเอง เจอสี่แยกเมื่อไหร่ เลี้ยวขวานะคะ และข้อ B when you fill in the form, please write clearly in blue ink.
รบกวนให้ใช้ปากกาสีน้ำเงินในการกรอกแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็เขียนให้แบบว่าอ่านง่ายนะคะ write clearly in blue ink ค่ะ และนี่คือ2คู่2ตัวนะคะที่อยู่ในแบบว่าชุดสุดท้ายนะ1คู่สุดท้ายก็คือคำว่า right R I G H T และ W R I T E write ซึ่งแปลว่าเขียนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนสังเกตดูว่าจากตัวอย่างทั้งหมด 4 กลุ่มวันนี้ที่เตรียมให้กับทุกคนทุกคนเจอในชีวิตประจำวันแล้วใช้บ่อยมาก แล้วอาจจะทำให้เราเกิดความสับสน เพราะอะไรคะ เพราะว่าออกเสียงเหมือนกันแต่สะกดต่างกันและความหมายต่างกันค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับช่อง Kru Kanokwan English 365 ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kru Kanokwan English 365 กันด้วยนะคะ และ EP ที่ 3 เสร็จสิ้นเรียบร้อยเตรียมตัวพร้อมนะคะทุกคนสำหรับการพบกันอีกครั้งใน EP ที่ 4 ค่ะ จากทั้งหมด 5 EP ที่เราจะพูดถึงเรื่องรู้จักเข้าใจใช้ถูกต้อง homophones คำพ้องเสียงค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ